สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรานำใบเตยและกล้วยไม้มาทำมาลัยกันนะคะ ด้วยวิธีและขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากค่ะ เป็นการฝึกมือและฝึกสมาธินะคะ ส่วนประกอบของตัวพวงมาลัยก็จะมีใบเตยค่ะ เราเอาเส้นกลางใบออกค่ะ ตัดให้ได้ความกว้างประมาณเซนครึ่ง ความยาวห้านิ้ว แกนกลางมาลัยใช้ใบเตยสองใบค่ะ สลับหัวท้ายนะคะ แล้วใช้แม็กเย็บค่ะเจียนด้านข้างให้ได้ความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ความยาวสิบหกนิ้ว กล้วยไม้เราใช้ส่วนที่เป็นกลีบเลี้ยงค่ะ ตัดให้ได้ความยาวประมาณสามเซน เราจะใช้ด้านมันออกด้านนอก ด้านบนเป็นริมใบทั้งหมดนะคะ วางแกนกลางให้อยู่ตรงกลางค่ะ จับใบเตยแล้วใช้นิ้วชี้ยกขึ้นค่ะ แนบกับแกนกลางให้เป็นมุมฉากค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ใช้นิ้วชี้ยกขึ้น ใบเตยจะขนานกับแกนกลางค่ะ จุดตัดใบเตยที่เราห่อให้อยู่ตรงกลางพอดีค่ะ กับแกนกลาง ใช้แม็กเย็บค่ะ สลับกับการติดกลีบเลี้ยงกล้วยไม้ค่ะ วางตามความสวยงามนะคะ สูงขึ้นไปประมาณหนึ่งเซนค่ะ ใช้แม็กเย็บก่อนนะคะ แล้วนำตัวห่อมาห่อค่ะ ระยะถี่ห่างประมาณครึ่งเซนค่ะ จับใบเตยนะคะ แนบกับแกนกลางใช้นิ้วชี้ยกขึ้นค่ะ ใช้แม็กเย็บค่ะ หลังจากห่อด้วยใบเตยแล้วสลับกับการวางกล้วยไม้นะคะ ตรงกลางค่ะ ลดหลั่นลงมาครึ่งเซนหรือตามความสวยงามค่ะ การห่อจะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ติดกล้วยไม้แล้วห่อด้วยใบเตยค่ะ พยายามวางกล้วยไม้ให้อยู่ตรงกลางแกนกลางค่ะ ห่อจนได้ความยาวสิบสองนิ้วค่ะ การทำดอกขากล้วยไม้ ใช้ส่วนที่เป็นจมูกหรือปากกล้วยไม้ค่ะ ในดอกข่าหนึ่งดอกจะใช้สามกลีบ และใช้กลีบเลี้ยงดอกกล้วยไม้ห้ากลีบค่ะ เจียนแต่งกลีบด้วยนะคะ จะได้มัดง่ายขึ้นค่ะ ใช้ใบเตยหรือใบตองก็ได้ค่ะ เป็นแกนกลาง ตัดกว้างนิ้วครึ่ง ยาวสองนิ้ว จับม้วนให้แน่นค่ะ ดอกข่าสำหรับทำอะไรเราจะใช้วิธีเย็บนะคะ นำจมูกกล้วยไม้มาพับค่ะ พับไปด้านเดียวกันทั้งสามกลีบนะคะ ส่งกลีบขึ้นไปสูงประมาณครึ่งเซนค่ะ เย็บผ่านตรงกลางกลีบค่ะทุกกลีบ วางกลีบให้เป็นสามมุมแบบนี้นะคะ ส่วนกลีบเลี้ยงเอาสีอ่อนเข้าหาตัวเราค่ะ สีเข้มออกด้านนอก วางกลีบสูงประมาณสามเซนค่ะ เฉลี่ยให้ได้ห้ากลีบค่ะ ตรงนี้ตัดให้เหลือประมาณครึ่งเซนค่ะ นำดอกข่ามาร้อยเป็นอุบะค่ะ ในอุบะก็จะมีดอกข่า ขั้วชบา หรือขั้วดอกไม้ และดอกรักค่ะ การประกอบมาลัยค่อยๆดัดงานค่ะ ให้โค้งเข้าหากันค่ะ ตรงที่เราเผื่อไว้หนึ่งนิ้วนำมาซ้อนกันค่ะ หรือเกยกันนะคะ ใช้แม็กเย็บก่อนค่ะ ตัดใบเตยมาพันโดยรอบให้แน่นค่ะ ก่อนที่เราจะนำอุบะมามัดกับตัวพวง เราใช้ดอกรักหรือดอกพุดก็ได้ค่ะ หรือดอกมะลินะคะ มาร้อยเป็นเส้นเล็กๆค่ะ มามัดตรงที่เราเชื่อมต่อค่ะ ปลายด้ายที่เราเย็บออกมาจากตัวพวงให้แยกออกสองข้างค่ะ ดอกไม้อยู่ตรงกลางหนึ่งเส้น นำอุบะมามัดกับตัวพวงค่ะ ช่วงตรงนี้เราร้อยดอกไม้แบบนี้นะคะ สองเส้นเพื่อปิดรอยด้าย เราได้มาลัยใบเตยสวยๆออกมาแล้วค่ะ ลองฝึกมือกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ